คำว่าสังคมสูงวัยเนี่ย มันเป็น ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย อย่างรวดเร็วและรุนแรง ผมถือว่าเป็นสงครามใหม่ เป็นข้าศึกใหม่ ที่ประเทศไทยไม่เคยเจอมาก่อน และเจอแน่ คนที่จะพบ ก่อนอื่นเนี่ยคงจะอายุประมาณ 40-50 ปัจจุบันที่จะต้องพบศึกใหญ่ คนรุ่นผมเนี่ย อาจจะตายไปก่อนแล้ว ก็คือปรากฏการณ์ที่โครงสร้างประชากรเนี่ยมันเปลี่ยนไป ในอีกประมาณ10กว่าปีเนี่ยผู้สูงอายุจะมีสัดส่วนผู้สูงอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสัดส่วนคนทำงานจะน้อยลง เด็กที่เกิดใหม่จะน้อยเพราะคนพร้อมไม่ท้องแต่คนท้อง กลับไม่พร้อม คนที่พร้อมไม่ท้องเพราะเป็นห่วงว่า จะเป็นภาระ แล้วก็กลัวว่าถ้าลูกเกิดขึ้นมาในสังคมเนี่ยกลัวว่าลูกจะลำบาก แต่ไอ้คนไม่พร้อมดันท้อง ตกลงคุณลองเดาที่ว่า ในอนาคตเด็กที่เกิดขึ้นมาจะมีคุณภาพเป็นอย่างไร อีก 10-20 ปีคนพวกนี้ก็จะอยู่ในวัยทำงานที่สำคัญ เมื่อคนทำงานก็มีสัดส่วนน้อยลงอยู่แล้วแต่ผู้สูงอายุ ในอีก 10-20 ปีจะมาก และจะมากถึง1 ใน 3 ของคนทั้งประเทศ ใครจะเป็นคนจ่ายภาษีอากรเพราะคนวัยทำงาน น้อยลงและคุณภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีนะ อันนี้คือเรื่องใหญ่มาก และที่คิดกันว่า เราจะต้องหวังพึ่งรัฐเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าหวังก็ตายเปล่า เพราะมันต้องช่วยกันวางระบบ และคนปัจจุบันนี้ไม่เข้าใจเพราะบอกสังคมสูงวัยไปนึกถึงคนสังคมสูงวัยในปัจจุบัน ถึงเวลานั้นเนี่ย มันไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องเตรียมการตั้งแต่บัดนี้ เตรียมการในเรื่องอะไรบ้างคุณก็ต้องดูว่าพอคุณหยุดทำงาน ถ้าคุณยังจะมีชีวิตอยู่อีก20 ปีตายคุณจะหยุดทำงานเมื่อไหร่ คุณจะวันที่คุณหยุดทำงานจะต้องมีเงินออมประมาณ5 ล้าน คุณจึงอยู่ได้เดือนละ 20,000 20 ปีแล้วคุณตายตกลงตอนนี้เนี่ย คนเตรียมการมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นจะต้องหวังพึ่งตัวเอง มันต้องเก็บออมตั้งแต่เริ่มทำงานไม่ใช่มาเก็บออมอีตอนแก่ และขอเน้นอีกทีหนึ่งว่าคนที่จะประสบปัญหาหนักที่สุด คือคุณวัยพวกคุณคือ 40-50 และไม่ใช่ว่าเด็กกว่านั้นจะรอดนะครับ โครงสร้างประชากรและปัญหาของประเทศจะลุกลามไปจนถึงเด็ก 20-30 ปัจจุบันพอเวลาเขาสูงอายุขึ้น เขาก็จะมีปัญหาหนักมาก ถ้าเราไม่เตรียมสร้างระบบรองรับให้มันดี ขณะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลายประเทศ พวกมุสลิมไม่ค่อยเกิดเพราะเขาไม่คุมกำเนิด เพราะฉะนั้น เวลาที่มันไม่เกิดก็เพราะว่าคนรุ่นหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก มากกว่าคนรุ่นเก่า ประเทศที่ก่อนเราเนี่ยมีญี่ปุ่น สิงคโปร์ และฝรั่งเศสอย่างนี้เป็นต้นหรือในสหรัฐอเมริกา ประเทศเราเนี่ย โชคร้ายตรงที่ว่าประเทศอื่นเนี่ย เขารวยก่อนแก่ แต่ของเราเนี่ยมันแก่ก่อนรวยมันก็เลยมีปัญหามากปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เป็นข้าราชการมีเพียงประมาณ 5% ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่คิดว่าเขาน่าจะมีระบบที่ดีที่สุดก็คือเขามีระบบบำนาญ แต่คุณรู้ไหมว่าระบบนี้ก็มีปัญหา ผมรับบำนาญปัจจุบันใครเป็นคนจ่ายให้ผม คนรุ่นใหม่จ่ายให้ผม แล้วถ้าเกิดต่อไปในอนาคตคนรุ่นใหม่มันน้อยลง แล้วคนรุ่นเก่าเป็นไงครับ หนึ่งไม่เป็นธรรมสองอาจจะไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้ในอนาคต สำหรับคนที่ทำประกันสังคม แต่มันเป็นระบบลงขันคุณเข้าใจคำว่าลงขันไหมลงขันแปลว่าไม่ได้ใส่ชื่อคุณไปใส่อยู่ในส่วนกลาง เสร็จแล้วพอในอนาคตพอผู้สูงอายุจำนวนมากคนก็ควักออกจากขันเยอะ ควักออกจากขันเยอะไอ้คนเติมขันน้อยลง เพราะมีสัดส่วนคนทำงานน้อยลง ตกลงถึงจุดหนึ่งไอ้คนที่เติมบอกเฮ้ยแล้วกูจะเติมไปทำไมวะ กูเติมลงไปเนี่ยมันเอาไปใช้หมดเลยรุ่นก่อน ก็เกิด ตื่นตระหนกตกใจบอกงั้นกูเลิกไม่อยู่ในระบบนี้ดีกว่า นี่คือระบบที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่ยั่งยืน คนที่ทำงานอิสระไม่มีระบบอะไรเลยในปัจจุบันนี้ เราแบ่งปัญหาเนี่ยเป็นสี่ด้าน ที่เราจะต้องช่วยกันสร้างระบบรองรับ ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น ระบบตัวที่หนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจ ว่าเราจะทำไง อันที่สองคือสภาพแวดล้อมอันที่สามก็คือเรื่องสุขภาพ และอันที่สี่เรื่องชุมชนและสังคม จะต้องร่วมมือกันทำอะไรอย่างไร เรามาคุยตัวแรกกันก่อนแล้วกันเรื่องเศรษฐกิจ ก็คือต้องรู้จักออมตั้งแต่เรายังหนุ่มสาวที่วัยทำงาน คือคนไทยคิดอย่างนี้ เราอยากจะบริโภคอะไร จะใช้เงินสักเท่าไหร่เป็นตัวตั้ง เรามีเงินเท่าไหร่เอามาลบ ถ้าเกิดเงินไม่พอเราก็ผ่อนส่งหรือเราก็กู้ อันนี้ถ้าเรากู้แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะต้องเอาเงินออมของเราในอนาคตไปใช้เท่ากับออมติดลบ แต่ เราจะต้องคิดกลับกัน เรามีเงินเท่าไหร่ เราต้องออมชัวร์ๆเท่าไหร่ ที่เหลือจึงบริโภค ไอ้ออมชัวร์ๆเนี่ยมันจะได้เก็บไว้ใช้ ในยามที่เราหยุดทำงานและเราต้องใช้ในอนาคต วิธีคิดหนึ่งจะต้องกลับกัน แต่ผมอย่างที่ผมเรียนว่าการออมเนี่ยก็มีหลายวิธี หนึ่งออมด้วยเงิน แต่ชาวบ้านเนี่ยเราไปพบว่าเขาออมด้วยต้นไม้ คุณรู้ไหมว่าต้นไม้30 ปีเนี่ยต้นขนาดผมโอบไม่ได้เนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ยมันหลายหมื่น ตกลงถ้าเราออมด้วยต้นไม้เราปลูกให้เยอะ พอเราหยุดทำงาน ต้นไม้คือสินทรัพย์ ถ้าเราเอาไปขายทีละต้นมันก็เป็นบำนาญชีวิต ถ้าเราไม่ขายที่ดินเราพร้อมกับไม้ยืนต้นมูลค่ามันก็สูงขึ้น เราก็สามารถที่จะประทังชีวิตได้โดยง่ายขึ้น สิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้น
คนคำปะหลายทุกหมู่บ้านพึ่งตนเองได้มากขึ้น โดยมีแหล่งอาหารของตนเอง เลี้ยงเป็ดไก่ พืชสวนครัวหลากหลาย ไม่มีครอบครัวใดเป็นหนี้สถาบันการเงิน และทุกคนมีต้นไม้เป็นบำนาญชีวิต เพราะเป็นกฎกติกาให้ทุกบ้านต้องปลูกต้นไม้ปีละ10 ต้นเป็นอย่างน้อย ไม่สำคัญว่าจะปลูกอะไร แต่สำคัญว่าจะปลูกเมื่อไหร่ ถ้าปลูกตอนนี้ก็จะงอกเงยเบ่งบานให้คนปลูกมองเห็นดอกผล
ให้สิ่งแวดล้อมดี ให้อากาศดี ให้แหล่งอาหาร หน้าฝนได้กินเห็ด หน้าแล้งได้กินไข่มดแดง แล้วไม้ซุมนั้นสิเป็นบำนาญชีวิตของเรา แต่ก่อนแม่นิดคิดว่าบำนาญจั่งใด เราบ่ได้รับราชการ เดี๋ยวนี้แม่นิดรู้แล้ว แม่นิดได้หลายกว่าข้าราชการอีกบำเหน็จบำนาญ ต้นไม้เขามาถามซื้อแม่นิด อย่างไม้มะค่าโมงนี่แม่นบ่คะ 3 ปีที่แล้วเขามาถามซื้อต้นละ10,000 บาท ต้นละ5,000ต้นละ6,000คิดเบิ่งดูมีไม้หมื่นกว่าต้น คิดว่าเอาแค่ต้นละพันพอ เอาพันคูณหมื่นเบิ่งดูแม่นิดมีเงินหลายปานใดแม่นบ่คะ
ชาวบ้านควรจะออมด้วยหลายวิธีจะออมด้วยวัวจะออมด้วยอะไรก็แล้วแต่ สามารถที่จะช่วยกันคิดสร้างระบบการออมได้ อย่าหวังแต่การออมส่วนกลาง แต่มันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจ ผมเนี่ยเคยถามชาวบ้าน แล้วก็อยากจะถามซะด้วยที่นี่คิดอย่างไรไอ้การที่คนจะออมเองเนี่ยมันลำบาก มันต้องมีการบังคับการออม ภาษาฝรั่งเรียก force saving ก็คือรัฐจัดระบบบังคับให้เกิดการออม ปัจจุบันนี้เราเสียภาษีมูลค่าเพิ่มวัด 7% สมมุติว่าผมขอเพิ่มอีก 3% เป็น 10% ไอ้ส่วนที่เพิ่ม 3% เนี่ยใส่อยู่ในชื่อของเราทุกคน เวลาเราไปซื้อของ เดี๋ยวนี้บัตรประชาชนมันมีเลข 13 หลัก มีชิปด้วย เอาไปแตะปุ๊บ เอาไปรูดปุ๊บ มันก็จะรู้ว่าใครเป็นคนซื้อ และแวตที่เราจ่ายไปเนี่ย มันก็บันทึกอยู่ว่าเราเป็นคนจ่าย ตั้งแต่หนุ่มสาวไป ซื้อของกินของใช้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราหยุดทำงาน ตกลงแวตพวกนี้ก็จะสะสม แต่ไอ้ 3% ที่เพิ่มเนี่ย จะคืนเรากลับมา พร้อมกับรัฐอาจจะเพิ่มให้อีกเท่าตัว เพราะรัฐเอาเงินไปใช้ก่อนอย่างน้อยเท่าตัวที่เพิ่ม ชาวบ้านบอกอย่างนี้เอาเพราะว่ามันใส่ชื่อเขา แล้วมันจะคืนเขาผมคำนวณเล่นๆนะครับ คนหนึ่งจะได้ประมาณเดือนละ 5,555 บาท เดิมเนี่ยเราเกษียณอายุที่ 60 คราวนี้คำถามคือว่าไอ้เกษียณ 60 เนี่ยตัวเลข 60 เอามาจากไหนคุณรู้ไหม เอามาจากการที่อายุไขเฉลี่ยของคนไทยแต่เดิม 59 ปี พออายุเฉลี่ย 59 ก็เลยคิดว่าเอาละว่า 60 นี่ก็มากพอสมควร เพราะฉะนั้นหยุดทำงาน มันก็ดูเหมาะสม แต่ปัจจุบันนี้อายุไขเฉลี่ยมัน 77 ปี ผู้หญิง 79 คนเดี๋ยวนี้แข็งแรงขึ้น คุณจะต้อง รีบหยุดทำงานไปทำไมทีนี้ จะต้องขยายอายุการทำงาน ต้องทำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งคุณทำงานเนี่ยยิ่งสุขภาพดี วัดจากประสิทธิภาพ วัดจากความสามารถ แต่การที่จะขยายอายุการทำงานเนี่ย ผมคิดว่าอย่าขยายทุกคนเท่าๆกัน เพราะอาชีพบางอาชีพต้องใช้พละกำลัง แต่คุณต้องขยายอาชีพที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการใช้ประสบการณ์เนี่ย และขยายแล้วก็ประเมินกันว่าเขาอยากทำด้วยไหม ขณะเดียวกัน คนที่ทำงานเหมาะสมที่จะจ้างเขาต่อไหม แต่ว่าที่สำคัญที่สุดผมอยากจะสรุปก็คือว่า 1. การออมสำคัญมาก ต้องเปลี่ยนวิธีคิด เราต้องออมตั้งแต่วัยหนุ่มสาว พอแก่แล้วออมไม่ทัน 2. ไอ้ที่คิดว่าหยุดทำงานเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยน เราจะต้องทำงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราทำไม่ได้ และที่บอกว่า 60 เกษียณ 60 แก่แล้วไม่จริง ในมิติเรื่องสภาพแวดล้อมเนี่ยเราควรจะคิดอะไรบ้าง คนสูงอายุเนี่ยถ้าเกิดหกล้ม มีอุบัติเหตุ การรักษาค่ารักษาพยาบาลแพงกว่าการที่เราลุกขึ้น เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อม อย่างยิ่งเลย สุภาพสตรีท่านนี้แข็งแรงพอสมควรครับ รดน้ำต้นไม้ ปิดน้ำ แล้วก็เดินขึ้นบ้าน ท่านลองดูนะครับ หัวฟาดพื้น ลองวิเคราะห์ดูสิครับ หนึ่งพื้นเป็นบันไดที่ต่างระดับ ไม่มีราวจับ พระพยอมครับ ลื่น เนื่องจากมีน้ำ กระเบื้องหรือแกรนิต เจอกับน้ำจะลื่นอย่างมาก ถ้าสังเกตดูแต่ต้น ผู้ชายคนนี้ไม่ได้จับราว บันไดเลื่อน พอพลาดทีเดียวก็ ล้มไม่รู้จบ เพราะมือนั้นดูโทรศัพท์มือถือ มือไม่ได้จับราว เคสนี้เสียชีวิต เป็นการตกบันไดอย่างไม่รู้จบ จนกระทั่ง นานพอสมควรครับจึงมีคนมากดสวิตช์ ถามว่าต้องระมัดระวังไหมครับ ก็มีคนบอกว่าผู้สูงอายุไม่ควรจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว ควรจะขึ้นลิฟต์แทนอันนั้นก็เป็นข้อคิดเห็นอย่างหนึ่ง บางคนก็บอกว่าขึ้นบันไดเลื่อนได้แต่น่าจะมีคนช่วยจับ ลองดูเคสนี้นะครับว่ามีคนช่วยจับ ไปกันทั้งครอบครัวเลยครับ เคสนี้โชคดีครับ หยุดบันไดเลื่อนได้ทัน นี่เกิดกับหนุ่มสาว ท่านสังเกตไหมครับ ราวจับอย่างดีเลยสองข้าง แต่ไม่จับ และขณะเดียวกันยกโทรศัพท์ดูด้วย พลาดทีเดียวก็ไปไกลเลยครับ และปรับสภาพแวดล้อมให้ใช้ได้กับคนทุกวัย ให้ได้กับคนพิการด้วย มันจะได้กันไปหมดเลยปรับซะทีเดียวทั้งบ้านทั้งเมืองจะช่วยได้เยอะ คราวนี้จะปรับอย่างไร ผมก็จะบอกคุณว่า ในบ้านนั่นน่ะ มักจะเกิดเหตุที่สำคัญมากในห้องน้ำ การไม่มีราวจับ การไม่มีพื้นมันลื่น การที่เป็นสเต็ปอันนี้ก็จะต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ที่สาธารณะถนนหนทางทำอย่างไรให้เหมาะสมไม่ขรุขระไม่ลื่น แม้กระทั่งบางประเทศนะเขาฝึกคนสูงอายุให้ล้ม การฝึกล้มเป็นเขาฝึกว่านั่งลุก keyword ก็คือถ้าล้มแล้วแพงกว่าและเสียสุขภาพด้วยไม่คุ้มเลยลูกหลานเนี่ยจะต้องลุกขึ้นทำบ้านตัวเองและตัวเองยามแก่ ผมคิดว่ามิติด้านสุขภาพเนี่ยมันมี concept หรือมันมีวิธีคิด คนเราเนี่ยต้องเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายก็คือเมื่อเกิด ให้มันแก่ช้าที่สุดเจ็บให้สั้นที่สุดสั้นแล้วตายอย่างรวดเร็ว เพราะอะไรครับบางคนนะครับอีตอนจะตายเนี่ย6 เดือนสุดท้าย เสียเงินเสียทองผลาญเงินลูกหลานไป หลายล้านบาทมากเลย และในที่สุดก็ตาย ทุกคนก็จะรู้ดีแล้วว่า ถ้าเราจะให้แก่ช้า ให้เจ็บช้า เราก็จะต้องดูแลตัวเอง แต่ทุกคนไม่มีสติเท่านั้นเอง ถ้ามีสติปั๊บแล้วเราจับตรงนี้ได้ ทุกคนก็จะมีสุขภาพยาวยังไม่แก่เนี่ยให้ยาวที่สุด แต่วันหนึ่งมันก็ต้องแก่ แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องเจ็บ ให้มันสั้นแล้วไป ประการที่สองสภาพความเป็นจริงเนี่ย ขณะนี้ถ้าคุณไปเยี่ยมโรงพยาบาล คุณจะเห็นได้ว่ามี รถเข็นเยอะแยะหมด มีเปลนอนเยอะแยะหมดในปัจจุบันนี้ ผู้สูงอายุเริ่มมากแล้ว คุณจะเอาโรงพยาบาลที่ไหนรองรับ ก็มีระบบที่เขาเรียกว่า intermediate care คือระบบรองรับในช่วงกลาง ก็คือว่า หลังจากคนไข้ ที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องดูแลประเภทวิกฤตแล้ว ตอนนั้นน่ะ เอาไปอยู่สร้างศูนย์ขึ้นมาศูนย์หนึ่ง เรียกว่าศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ ที่นี่เน้นกิจกรรมอยู่3อย่าง ก็จะมีกายภาพบำบัด มีแพทย์แผนไทย และฝังเข็มด้วย และขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมบำบัด ที่นี่ ใช้หลักว่า3ก่อนเหมือนกัน ก็คือก่อนไปโรงพยาบาล บางคนเนี่ย สามารถที่จะฟื้นฟูทางกายภาพ สามารถที่จะฟื้นฟูด้วยแพทย์แผนไทย และฝังเข็มก็ไม่ต้องไปแย่งกันที่โรงพยาบาล หรือบางคนเข้าโรงพยาบาลแล้วหายแต่มันยังไม่หายดี แต่ว่าโรงพยาบาลมันแน่นเอากลับก็มาอยู่มา ศูนย์ฟื้นฟูดีเสียก่อน และ สุดท้ายก็คือก่อนตาย เขาเน้นที่ก่อนตายด้วย ยังไงมันก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นเขาเน้นที่จะฝึกที่จะทำอย่างไรให้คนก่อนตายได้ตายอย่างสงบ ตกลง3ก่อน แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่นี่ เอาญาติโยมเอาลูก มาช่วยกันฟื้นฟูพ่อแม่ฟื้นฟูญาติตัวเอง ตัวเองก็จะได้ความรู้ด้วยในการที่จะฟื้นฟูสุขภาพ และเมื่อกลับไปบ้านก็สามารถจะไปดูแลพ่อแม่ดูแลผู้สูงอายุต่อที่บ้านได้ด้วย เป็นการให้ความรู้ไปด้วย ศูนย์อย่างนี้ประเทศไทยมีไม่กี่ศูนย์
สถิติเมื่อประมาณสัก10 ปีก่อนเนี่ยผมเจอคนไข้ที่นอนติดเตียงแล้วก็ด้อยคุณภาพชีวิตไปเลยเนี่ย ประมาณ670 กว่าคน แล้วกลับเข้ามาด้วยภาวะแทรกซ้อนที่โรงพยาบาลสารภีประมาณ20%ซึ่งพอเราไปทำเรื่องการดูแลหลังจากที่ผ่านภาวะเฉียบพลันแล้วเนี่ยคนไข้พวกนี้กลับมาน้อยมากเลยครับ ที่นี่ก็มีการสอนตั้งแต่ <coughs> คนไข้ยังไม่สามารถที่จะ ลุกยืนได้ครับก็จะมีเครื่อง เรียกว่าเครื่องพยุงให้ลุกยืนเนาะนะครับมีเครื่องตรงนั้นนะครับแล้วก็หลังจากที่เดินได้แล้วก็จะมีการสอนให้เดินนะครับโดยแรกๆก็จะมีนักกายภาพบำบัดช่วยสอนนะปัดเท้าให้เป็นฮะหลังจากนั้นพอญาติทำเป็นแล้วก็จะมาสอนคนไข้แทนอย่างรายนี้ก็ ญาติสามารถที่จะสอนผู้ป่วยได้ที่นี่ยังมีการมีส่วนร่วมของการดูแลนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งทางพยาบาลอย่างเดียวเนาะจิตอาสานะครับ อย่างคุณลุงเสน่ห์นี่ก็หายจากโรคแล้วนะครับ ก็กลับมาเป็นจิตอาสานะครับ อย่างเสื้อสีม่วงนั้นก็เป็นอสมนะครับเข้ามาเป็นจิตอาสาของเรา ก็วันหนึ่งประมาณ 10-20 คนนะครับช่วยกันดูแลครับพวกนี้ทำได้หมดเลยครับ เราพบว่าการแพทย์พื้นบ้านนะครับเช่นว่าการย่ำขางแบบนี้นะครับสามารถที่จะให้การดูแลแบบองค์รวมได้คือขณะที่คุณหมอให้การดูแลอยู่เนี่ยจะมีการพูดคุยกันบางทีก็ใช้เรื่องของเวทมนต์คาถาด้วยนะครับซึ่งคนไข้จะได้กำลังใจจากตรงนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นในศูนย์ ดูแลผู้ป่วยหลังระยะเฉียบพลันของสารพีเนี่ยก็เลย เน้นเรื่องของการแพทย์ผสมผสานก็คือมีทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับมีการแพทย์พื้นบ้านนะครับแล้วก็การแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตาม ก็จะต้องมีคน ผู้สูงอายุที่ป่วยติดบ้านติดเตียง ถึงจุดหนึ่งก็ไปไหนไม่ได้ก็ติดบ้าน อีกจุดหนึ่งก็ติดเตียงคือลุกไม่ได้ ถามว่า ถ้าเราไม่สร้างระบบรองรับแล้วคุณจะเอาผู้สูงอายุพวกนี้ทำยังไงต้องมีระบบมีอาสาสมัครตะเวนไปตามหมู่บ้าน ไม่ใช่ไปเมื่อเราสะดวกแต่มีตารางเวลาแน่นอนมันจึงต้องกลับมาเน้นใหม่ว่าเรื่องสังคมสูงวัยมันต้องเริ่มตั้งแต่ยังวัยหนุ่มสาว โอ้ถ้าทุกคนเข้าใจประเด็นนี้ผมว่ามันจะไปกันได้เยอะเลย ผมคิดว่าถ้าคุณเทียบระหว่างคนในเมืองกับคนในชนบทคุณจะดีใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือชุมชนในชนบทยังแข็งยังดี แต่ถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุอยู่ในกรุงเทพ คุณเกือบจะว้าเหวเลย ผมคิดว่าการรวมตัวของผู้สูงอายุการที่มีผู้สูงอายุมามีกิจกรรมร่วมกันมันมีพลัง นอกจากว่าผู้สูงอายุมีร่วมกันมีพลังแล้วไปร่วมกับรพสต.ก็คืออนามัยตำบล ร่วมกับโรงพยาบาล ประจำอำเภอที่เรียกว่าโรงพยาบาลชุมชน ร่วมกับวัด ร่วมกับโรงเรียน ร่วมกับอสม.
ผมคิดว่ามันจะเกิดพลังที่เราจะร่วมกันในการเข้ามา ไอ้ระบบที่เราพูดมาทั้งหมดนั้นน่ะ เขาเนี่ยจะรู้ดี โรงเรียนน่าจะเป็น center ในการสร้างสุขสำหรับคนทุกวัยได้ด้วยและจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในหมู่บ้านจะยิ่งทำให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ผมคิดว่าผมก็อยากจะเรียกร้องโรงเรียนให้หันมาสนใจประเด็นนี้ด้วยผู้สูงอายุยังช่วยกันเองได้เยอะแยะเลยแต่ถ้าต่างคนต่างอยู่ รอวันตายเฉยๆเนี่ยผมว่าไม่เหมาะแน่